สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ธาตุไฟทุกๆคน ราศีที่จะร่ำรวยฟู่ฟ้านะคะในปีนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะ มาเปิดไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่ทายดวงใน ครึ่งปีแรกนะคะของปี 2568 นะคะ ก็เป็นมกราคมถึงมิถุนายนนะคะ ก็เป็นเวลา 6 เดือน ก็จะเป็นการอ่านไพ่แบบสั้นๆคร่าวๆนะคะ ก็ Oracle กับไพ่ทาโร่นะคะคือจริงๆ ถ้าเกิดว่าจะรู้เรื่องจริงก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ ยังไงก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์แต่ละท่านนะคะ ว่ามีชีวิตมีการแก้ไข หรือว่า มีชีวิตที่น่าติดตามยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ แผนที่ชีวิตก็จะได้เป็น เลขที่เบอร์ 10 นะคะ Rock Bottom นะคะ keyword ของเขาก็คล้ายๆกับว่าการยอมรับหรือว่าการยอม จำนนนะคะ ก็จะเป็นกุญแจนะคะ สู่อิสรภาพนะคะ คล้ายๆกับว่ารูปภาพของเขาก็เหมือนกับว่ามาถึงในที่ที่หนึ่งที่หาทางออกไม่ค่อยเจอนะคะ การยอมรับในปัญหานี่ก็จะ เป็น keyword ที่จะทำให้เราแบบว่า หาทางออกได้เป็นผลสำเร็จนะคะ คล้ายๆกับว่าเจอเรื่องที่มันเหมือนกับว่าเราก็ยอมรับได้ยากนะ แต่ว่าถ้าเรา ก็หาทางออกไม่ค่อยเจอเนี่ยนะในช่วงเวลานี้นะคะ คล้ายๆเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเรายอมรับแล้วก็ยอมจำนนนะคะ มันก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ แบบปาฏิหาริย์ที่จะมาช่วยให้เราไปในเส้นทางที่ดีมากขึ้น เส้นทางสู่ความสำเร็จ ไพ่ใบต่อไปนะได้เบอร์ 31 นะคะ อ๋อเป็นภาพถ่าย desert นะคะถ้าดูจากรูปนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงยืนอยู่นะคะกำลังเดินอยู่กลางทะเลทรายนะคะ มีดูแล้วมันก็แห้งแล้งเหมือนกับว่าชีวิตเราอาจจะมีปัญหาที่ว่ายังแก้ไขไม่ได้นะคะ แต่ในท่ามกลางทะเลทรายแห่งความแห้งแล้งก็ยังมีโอเอซิสแบบคล้ายๆต้นตะบองเพชรหรือต้นอะไรเนี่ยที่เขาสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ก็คล้ายๆกับว่าไพ่เบอร์ 31 นี้เขาจะแนะนำเรานะคะ ให้เราแบบว่ารู้จักปรับตัวนะคะ รู้จักปรับตัว กับสิ่งแวดล้อมนะคล้ายๆเหมือนกับว่าบางทีนะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องบอกเป็นช่วงเวลานี้ค่ะก็อาจจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ช่วงเวลานี้ก็ทำตัวชิลๆบ้างนะคะ อย่าไปแบบซีเรียสจนเกินไปนะคะ มันเราต้อง flexible แล้วก็ยืดหยุ่น สนุกสนานบ้างนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการปรับตัวนะคะ เขามีโอเอซิสมาให้ดูนะเขียวชอุ่มเลยคล้ายๆกับว่าถ้าเราปรับตัวได้นะเราก็จะสามารถไปได้อย่างไม่เครียดนะคะ ถ้าเครียดมากๆบางทีโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะมาหาเราได้ เราก็มาเปิดไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ The Spirit Animal นะคะ การปรับตัวนะคะ ใบแรกก็จะได้เป็นไพ่เบอร์ 18 นะคะ Dear Spirit Bring a Gentle Touch นะคะ ก็เราจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างมีความมั่นใจนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะเคารพผู้อื่นนะคะ คล้ายๆกับว่าเขาให้ปฏิบัติกับผู้อื่นด้วยความสุภาพอ่อนโยน แล้วก็ ลึกๆก็คือมีน้ำใจไปกับผู้อื่นด้วยนะคะ ซึ่ง ชาวสิงห์ก็จะสามารถแบบว่ามีความสามารถในการสื่อสารได้ระดับหนึ่งนะคะ และเกิดคุณทำได้อย่างแบบว่าได้อย่าง perfect นะคะ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้นะคะ ก็อาจจะก็คือจะได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์ที่ หรือว่ารางวัลกลับมาเป็น10เท่านะคะ ตัวกวางลักษณะของกวางเขาก็มีความอ่อนโยนอ่อนนุ่มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความไหวตัว ปฏิบัติต่อคนอื่นแบบสุภาพอ่อนน้อมนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับคล้ายๆกับว่าเขาให้แบบให้เราปรับตัวนะ อันนี้เป็นไพ่ที่ทุกคนอาจจะชอบก็ได้นะคะ เบอร์13นะคะ ก็เป็นรูปแมวนะคะ เป็นน้องแมวนะคะ ไม่ใช่น้องแมวธรรมดา มีน้องแมวมีปีกมีอะไร อุ้ยทรัพย์สมบัติเต็มหน้าเต็มตาไปหมดนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็คล้ายๆกับว่าให้ทำตัวในช่วงเวลานี้นะที่เราแบบเผชิญกับปัญหานี่แหละ ก็เหมือนกับว่าให้เราเรียกร้องอิสระเสรีภาพนะคะ หรือบางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวก การที่ต้องใช้สิทธิเสรีภาพอะไรก็ต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้มากๆนะคะ คือแต่ละคนอาจจะมีปัญหาให้แก้ต่างไปหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเปลี่ยนไปตามแต่ละคนนะคะ บางคนก็อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับพวกที่ดินหรือว่าเกี่ยวกับพวกสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆนะคะ ในไพ่ใบนี้เขาบอกกับว่าให้คุณเรียกร้องสิทธิโดยชอบธรรมนะคะ หรือไม่ก็ยืนยันอะไรที่เป็นของคุณนะคะ ก็เป็นการแนะนำให้คุณเรียกร้องอย่างนี้แหละ จะอะไรก็ได้ก็แล้วแต่บุคคลไปนะคะ บางทีคุณอาจจะถูกกักขังด้วยงานหรือว่าครอบครัว คนรักหรือบางทีก็เป็นเกี่ยวกับพวกเงินทองนะคะ ก็ให้ออกมานะคะ คือเราก็ต้องหาอิสรภาพของตัวเราเองออกมานะคะ แล้วก็เคารพในตัวเองให้มากที่สุดนะคะ เชื่อมั่นพึ่งพาตัวเอง แล้วเราก็จะเข้าไปสู่สถานการณ์ใหม่ที่อาจจะแบบว่า perfect กว่าเดิมนะคะ แล้วก็คุ้มค่าที่คุณจะออกมานะคะ บางทีธรรมะเขาก็หมายถึงว่าเราก็อย่าไปยึดมั่นในอะไรมากเกินไป อย่าไปพึ่งพิงกับ บางสิ่งจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วลักษณะของไพ่ใบนี้นะคะ แมวเนี่ยเขาก็รักอิสรภาพนะ ทุกคนก็รู้ดี แล้วก็ชอบทำอะไรที่ตามใจตัวเอง มากนะคะ ต่อมาก็มาดูไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะสำหรับไพ่ทาโร่ใบแรกที่เปิดออกมานะคะ ก็จะได้เป็น2ดาบนะคะ2ดาบก็เป็นคนนั่ง มีปิดตาด้วยนะคล้ายๆกับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันนะคะ หาทางออกไม่ค่อยเจอ มันจะหาเจอไม่ได้นั่งนั่งแล้วยังมีปิดตาถือดาบไปด้วยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างนะเป็นดาบสองอันดาบก็คือแบบปัญหาบางทีก็เป็นคล้ายๆกับว่าสิ่งท้าทายที่เราจะต้องเจอนะคะ ดาบสองใบนะคะ แต่ว่ากลับหัวแล้วทุกสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะคะ ข้างๆก็จะเป็น5ดาบเช่นกันนะคะ แต่ว่าปัญหาที่มันเจออยู่นี่ถึงแก้ไขไปมันก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะ ไประดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมถูกไหมแล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ ทาโร่ได้เป็นไพ่อัศวินถือ คาถานะคะ ก็ที่จริงก็เป็นความสำเร็จนะคะม้าก็ไม่ได้อยู่กับที่นะคะทะยานออกไปนะคะ แต่ว่ากลับหัวก็อาจจะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วอีกใบหนึ่ง ไพ่อีกใบหนึ่งก็จะเป็น7ดาบกลับหัวนะคะ คนที่คิดจะทำอะไรวางโครงการอะไรนะคะ แอบมีเล็กมีน้อยหรือว่าคิดจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆก็ซ่อนตัวให้ดีนะคะ เดี๋ยว เขาเรียกไงอ่ะ คู่แข่งจะรู้นะว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สินของหายประมาณว่าของเสียหายอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนใบสุดท้ายก็จะได้เป็นไพ่ Justice นะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกธนาคารนะคะ พวกเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะ พวกเกี่ยวกับราชการหรือว่าการที่เราจะต้อง ถูกกดดันให้ตัดสินอะไรในบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นพวก เกี่ยวข้องกับการธุรกรรมการติดต่อธนาคารนะคะ แล้วก็พวกสถานที่ราชการต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ค่อยคุ้มค่ากับที่เราลงทุนไป หรือว่าคล้ายๆกับว่าไม่ได้รับความยุติธรรมประมาณนั้นเนอะ อันนี้แต่ว่าตั้งตรงนะ ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขได้นะคะ หรือบางคนที่มีความรักอาจจะเจอกับคนที่แบบว่าทำงานมีตำแหน่งอะไรพวกนี้ เราก็มาสรุปนะคะด้วยไพ่Wisdom Oracle นะคะไพ่แห่งพลังลึกลับ ไพ่แห่งสติปัญญานะคะ ใบแรกนี้ได้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะ Exchanging gifts นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นกฎแห่งการให้และการรับเพื่อการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นความรักหรือว่าการลงทุนทำงานกับหุ้นส่วนของเรานะ เราก็ ความรักก็ให้แบบว่าเปิดใจนะคะ เปิดใจรับความสุขเข้ามานะคะ คือเราให้แล้วเราก็ต้องรับมาด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเจอกับคนที่แบบว่าคนที่ใช่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ และทางด้านการทำงานการลงทุนนะคะ มันก็เหมือนกับว่าความพยายามหรือว่าการทำงานหนักนะคะ ที่คุณจะผ่านพ้นมาเนี่ย แล้วก็การพัฒนาทั้งหมดอย่างมีสติแล้วก็ชาญฉลาดนะคะ มันก็กำลังจะให้ผลนะคะ ไพ่ใบนี้เบอร์ 27 เนาะ2บวก7เป็น 9 พลังจักรวาลนะคะกำลังส่งสัญญาณให้คุณบรรลุสู่เป้าหมายบรรลุสู่ความสำเร็จนะคะ Exchanging Gift ในภาพก็เห็นแล้วนะคะ ผู้หญิงเขาก็ happy มีความสุขนะคะ แล้วก็มีน้องแมวอยู่ข้างนอกนะคะ ผู้หญิงก็อยู่ในกล่องของขวัญนะคะ ก็คือคล้ายๆกับว่าคุณก็จะได้รับรางวัล แห่งความพยายามนะคะ ความแบบว่า ความพยายามต่อสู้นะคะ ไม่ท้อถอยนะคะ มันก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ2กับ7นะคะ2ก็ดาวจันทร์7ก็ดาวเสาร์อาจจะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็แบบรู้สึกกดดันนะคะ แต่ความรู้สึกกดดันนานๆเข้าไปเนี่ยเราต้องค่อยๆผ่อนออกมาเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าถ้าเราอึดอัดมากจนเกินไปมันระเบิดเถิดเทิงออกมานะคะ ทำลายตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็จะทำลายคนรอบข้างด้วย ไพ่ใบที่2นะคะ ก็จะได้เป็นไพ่Treasure Island นะคะ เกาะสมบัตินะคะ เกาะสมบัติมีเต่าต้องเรียกพี่เต่านะเพราะตัวใหญ่เหลือเกินนะคะ แต่เป็นไพ่เบอร์9นะคะ แต่ก็เป็นไพ่ที่กลับหู ผลงานหรือว่าความสำเร็จต่างๆ ก็ ใจลึกๆของคุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจนะคะ เหมือนกับว่ามันขาดอะไรบางอย่าง คล้ายๆว่ายังเติมไม่เต็มนะคะ บางคนก็อาจจะวิตกกังวลนะคะ ในค่าใช้จ่ายหรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ ๆ นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะคะ บางทีก็กลัวการสูญเสียนะคะ การถูกทิ้งการสูญเสียนะคะทำให้ เหมือนกับว่าจะพลาดโอกาสที่ดีๆไปนะคะ ก็เหมือนกับไพ่เขาก็แนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ หรือออกนอกกรอบนะคะ ซึ่งจะทำให้เรานี้เห็นภาพรวมมากขึ้นออกมายืนข้างนอกหน่อยนะคะ ในความวุ่นวายเหล่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะต้องเปิดประตูนะคะ พาตัวเองไปค้นหา เป้าหมายหรือว่าความสำเร็จเงินทองนะคะ ที่ว่าเราตั้งใจเราอยากจะได้ว่างั้นเถอะนะคะ เราเดินออกจากกรอบนะคะ เดินออกจากความกดดันต่างๆนะคะ ไปหาความบันเทิงให้กับตัวเองสักพักนะคะ เราก็อาจจะ get idea นะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ไป นั่งสมาธินะคะ ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ เราก็เหมือนกับว่าถ้าเราเก็บความกดดันไว้มากๆนะคะ จากปัญหาอะไรที่ช่วงระยะเวลานี้มากนะคะ มัน กดดันมากๆแล้วเราก็อาจจะระเบิดเถิดเทิงคือมันทนไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เครียดก็พยายามระบายออกมานะหาความสุข หาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บันเทิงเรื่องบันเทิงไปแบบว่าไป entertain ตัวเองนะคะ บางคนก็จะชอบไปนั่งสมาธินะก็แต่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราจะพัฒนาจิตใจทำให้พลัง ในตัวเราเนี่ยมันเป็นพลังบวกอ่ะการนั่งสมาธิการพัฒนาจิตใจ หรือว่าการไปเข้าคอร์สที่ว่าส่งเสริม อาจจะเป็นการส่งเสริมร่างกายเล่นโยคะออกกำลังกายหรือว่าส่งเสริมทางด้านจิตใจจะดีที่สุดนะคะ นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้หรือว่าจะไปข้างนอกก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เปลี่ยนให้พลังงานของเราเนี่ยในตัวของเราที่มันเป็นพลังลบๆนะคะเพราะเจอเครียดมันละมาเยอะหลายนะคะ มันก็จะกลายเป็นพลังบวกขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถดึงสิ่งดีๆเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะตามนี้เนาะ แล้วก็อาจจะบางคนอาจจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าลงทุนเกี่ยวกับความรักอะไรนะคะ ก็มีช่วงเวลาที่ว่าเราอาจจะต้องฝ่าฟันไปนะคะ แล้วเขาก็แนะนำเรียบร้อยนะคะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาแนะนำกันได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ จะได้แบบว่า get idea นะคะสำหรับผู้อ่านไพ่นะคะ ถ้าท่านฟังแล้วรู้สึกว่ามีอะไรจะแนะนำให้มันแบบว่าดีขึ้นก็แนะนำมาเลยนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ เราจะได้ปรับให้มันดีขึ้นเท่าที่เราสามารถจะทำได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับฟังจนจบนะคะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้นะคะ ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดี ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ